ศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน กรณีของรุ้งของไม้แล้วก็ของอานนท์นะครับที่บอกว่าการกระทำนั้นเป็นการลบ ล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข คงเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับความจริงวันนี้ผมตั้งใจตอนแรกตั้งใจจะพูดเรื่องหนึ่งนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้พูดเรื่องนั้นไหมนะครับแต่เอาเรื่องนี้ก่อนละกันเรื่องเรื่อง สดสดร้อนๆเลยก็คือเรื่องที่สืบเนื่อง กับกรณีของ ศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน กรณีของรุ้งของไม้แล้วก็ของอานนท์นะครับที่บอกว่าการกระทำนั้นเป็นการลบ ล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโฟกัสเลยนะต้องโค้ดตรงนี้จริงๆนะครับล้มล้างระบอบการปกครองคือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข นะครับ เรื่องเหตุผลไปดูจากคำพิพากษาก็จะเข้าใจ แต่วันนี้ที่ผมอยากจะพูดถึงคืออยากให้เห็นผลแรงกระเพื่อมที่เกิดขึ้นที่น่าสนใจเลยนะครับ เพราะว่า กลุ่มก้อนของ คุณรุ้งนะครับนะฮะใช้คำพูดแบบนี้เลยครับว่าคุณรุ้งเคยอยู่กลุ่มนี้นะฮะคือกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมอะไรของเขาเนี่ยแหละครับ ก็เห็นว่าจะระดมทุนกันโดยการจัด จัดกิจกรรมของเขาเนี่ยครับนะแต่แน่นอนครับเป็นไปไม่ได้ครับว่ากิจกรรมของกลุ่มก้อนพวกนี้จะมีแค่เรื่องของการระดมทุนก็คงจะต้องมีเรื่องของการบ้านการเมืองทำนองนั่นแหละ ก็ดูกันครับจับตาดูกันให้ดีครับว่าแล้วสามคนเนี้ยนะครับแล้วก็เครือข่ายนั้น จะหยุดการเคลื่อนไหว ตามคำสั่งคำตัดสินคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ อย่าลืมนะครับว่าตัวของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย เวลาที่ ตัดสินออกมาแล้วเนี่ยมันมันผูกพันกับในทุกองค์กร นะแม้ว่าในมาตรา ที่เอามาใช้เป็นฐานในการบอกว่าตัดสินว่าสามคนนี้มีพฤติกรรมในการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้นจะไม่ได้มีการกำหนดบทลงโทษไว้นะครับเพราะว่ารัฐธรรมนูญนั้นจะเขียนบทลงโทษไว้ไม่ได้หรอกครับนะฮะแต่ว่ามันจะมีกฎหมายอื่นเข้ามารองรับต่อไปเอาละก็ดูกันว่าเขาจะทำอย่างไร แต่ผมเห็นองคาพยพที่มันกระเพื่อมไปหมดเลยเต็มไปหมดเลยนะครับนะครับ ก็คือคำว่าเต็มไปหมดคือก็คือกลุ่มก้อนเดิมของเขาเนี่ยแหละครับ ไม่ว่าจะเป็น อาจารย์บางท่าน ที่ออกมา โพสต์ข้อความลงไปในโซเชียล ยุยงปลุกปั่นให้ท้าย จริงๆแล้วผมอยากจะกระตุก ต่อมแห่งความสำนึก ในบทบาทของอาจารย์นะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ควรจะ ควรจะแยกให้ออกระหว่างความรู้สึกส่วนตัว กับสิ่งที่จะป้อนลงไปในนิสิตนักศึกษาหรือลูกศิษย์ของตัวเอง แน่นอนครับเขาไม่ใช่ลูกเราหรอกครับ เขาไม่ใช่ลูกของอาจารย์หรอกครับแต่ว่า พ่อแม่ ของเด็กพวกนั้น ล้วนแล้วแต่ มีความไว้วางใจในตัวของอาจารย์ จึงส่งลูกให้มาเรียนในสถาบันที่เขา รู้สึกว่าเขา มั่นใจ แล้วก็มาเรียนกับคณาจารย์ที่เขาเป็นคนจ่ายภาษีนะครับเป็นเงินเดือนของคณาจารย์นั่นแหละ พูดง่ายๆก็คือว่าผู้ปกครองพ่อแม่นั้นน่ะ ก็ส่งลูกตัวเอง เข้ามาอยู่ในมือของคณาจารย์เพราะหวังว่าคณาจารย์พวกนี้ จะเพาะบ่มขัดเกลา ให้ลูกของเขาเป็นคนดีมีสำนึก รักชาติรักแผ่นดินรักพ่อรักแม่รัก เขาเรียกว่าอะไรฮะรากเหง้า มีความกตัญญูกตเวทิตา แต่มันมันมันกลับเกิดได้ผลตรงกันข้ามคือมันยังมีอาจารย์จำนวนหนึ่ง ครับที่ใช้โอกาสตรงนั้น ในการที่ตัวเองมีซอฟต์พาวเวอร์ มีอำนาจที่ผ่านกระบวนการที่ทุกคนยอมรับว่าเป็นอาจารย์ มีตำแหน่งวิชาการนำหน้ามีตำแหน่งบริหารในมหาวิทยาลัย ก็เลยใช้เส้นทางนั้นป้อนข้อมูลผิดๆลงไป ใน ลูกศิษย์ โดยไม่ได้สนใจเลยครับว่า ผลเสียที่ตามมามันจะเกิดกับลูกศิษย์ตัวเองอย่างไร คิดอย่างเดียวว่าไม่ใช่ลูกของกู ไม่ใช่ลูกของฉันช่างหัวมันลูกคนอื่นติดคุกเรื่องของมัน แต่ลูกของฉันต้องปลอดภัย การคิดแบบนี้ผมว่ามันเป็นความ สิ้นไร้ซึ่งต่อมสำนึกแห่งความเป็น อาจารย์ แน่นอนครับความอาจารย์ทุกคนก็มีความเป็นตัวตนมีความเป็นปัจเจกมีชอบมีเกลียดมีรักมีโลภมีโกรธมีหลงมันเป็นเรื่องปกติ แต่เมื่อเราเดินเข้าไปสู่เส้นทางการเป็นอาจารย์เนี่ยเราต้องแยกอารมณ์นั้นออกมาให้ได้ครับ ลูกศิษย์เราต้องเพาะบ่มให้เขาเป็นคนดีให้ได้ ให้ข้อมูลที่ถูกต้องที่เป็นจริงกับเขาเตือนสติเขาเมื่อเขากำลังจะก้าวพลาด ส่วนเขา จะตัดสินใจอย่างไรนั้น ก็เป็นสิทธิของเขาแต่ไม่ใช่ตัวเองเป็นคนเข้าไปกระตุ้นเองไปบอกเองไปสอนเองในสิ่งที่ผิด สำนึกมันต้องมีครับ ลองถามใจของคณาจารย์กลุ่มพวกนั้นดูสิว่า ถ้าเด็กสามคนเนี่ย ถ้าลุงเป็นลูกตัวเอง ทำไมเป็นลูกตัวเอง จะให้เขาเดินแบบนี้ไหม จะให้เขาทำแบบนี้ไหม ผมว่าอาจารย์กลุ่มนั้นคงไม่กล้า เพราะทุกวันนี้คณาจารย์พวกนั้น ก็ส่งลูกไปเรียนต่างประเทศ ไม่เคยให้ขยับมาในเรื่องของการบ้านการเมืองที่ยุลูกคนอื่นหรอกครับ ต่อม แห่งสำนึกความเป็นอาจารย์อาจจะอยู่ลึกเกินไปหรือเปล่า ใช้ลูกศิษย์ของตัวเอง ที่เขาเข้ามา ด้วยความรักเคารพ สนองความต้องการของตัวเอง ผมว่าแย่นะ อีกกลุ่มหนึ่งที่หันมาขยับกันก็คือเรื่องพรรคการเมือง อันนี้ก็เหมือนกัน ผมจำชื่อไม่ได้จริงๆนะครับ ต้องขอโทษนะครับ จำชื่อไม่ได้จริงๆว่าเลขาธิการพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาชื่ออะไร รู้แต่ว่าวันนี้พรรคก้าวไกลออกมาแถลง ยืนเรียงกันเป็นตับเลย สามชั้นเลยนะ <laughs> นะครับ แล้วก็แถลงชัดเจนนะครับ มีการข่มขู่ ศาลรัฐธรรมนูญอยู่ไกลๆ เพราะบอกว่าในในนั้นจับประเด็นได้ว่า ในคำแถลงนะครับ จับประเด็นได้ว่าเขาจะไปคัด จะไปดูคำตัดสินฉบับเต็มของศาลรัฐธรรมนูญ แล้วก็บอกว่าการคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญนั้นน่ะ จะยิ่งทำให้ประชาชนและให้สังคมนั้นมันฉีกอันออกไปแยกกันออกไป ในทำนองว่า ถ้าเกิดผลเสียหายที่เกิดขึ้นกับประเทศ ศาลรัฐธรรมนูญต้องรับผิดชอบ โอ้โห ใหญ่โตมาก สับสนกับบทบาทตัวเองหรือเปล่า สสน่ะอยู่ในบทบาทฝ่ายนิติบัญญัติ และถ้าได้มีโอกาสไปนั่งเป็นรัฐบาลก็อยู่ฝ่ายบริหาร คุณไม่ได้มีสิทธิ์อำนาจในการไปข่มขู่ฝ่ายตุลาการ คุณสับสนกับบทบาทตัวเองหรือเปล่า แล้วใช้ภาษาว่าอะไร ใช้คำว่า การคำตัดสินของศาลเนี่ย อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้ง และเกิดความเสียหายกับประเทศมากขึ้น ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยดูเหมือนว่าฝากฝั่งของ กลุ่มพวกนี้ จะถูกซึมซับวิธีคิดนี้มาและให้สัมภาษณ์มาในทิศทางเดียวกันเลย แต่ผมกลับมองคนละแบบนะ สองคนยนตามช่อง จริงๆนะ มันมองคนละแบบ ผมกลับมองว่า ที่บอกว่า คำตัดสินของศาลครั้งนี้จะนำไปสู่ความขัดแย้ง ระเบิดระเบ้อไปใหญ่เลยจนอาจจะก้าวไปสู่สงครามกลางเมืองเหมือนที่คุณปิยบุตร พูดบ่อยๆซึ่งไม่รู้หมายถึงประเทศไทยหรือเปล่าเนี่ย แต่สำหรับผมกลับมองว่าการตัดสินของศาล รัฐธรรมนูญครั้งนี้ นำไปสู่การแก้ปัญหา แบบยั่งยืนถ้ามองแบบนี้ได้ไหมล่ะ ก็คือเอาคนผิดแยกออกเลยว่าใครผิดใครถูกเพราะกระบวนการทางตุลาการกระบวนการทางกฎหมายนั้นมันต้องแยกออกครับว่าใครทำผิดใครทำถูก มันต้องแยก แล้วเอาคนทำผิดเนี่ย ไปดำเนินคดี เพื่อไม่ให้มันเกิดความคลุมเครือ การตัดสินของศาลครั้งนี้ผมกลับมองว่าเป็นการทำให้กระบวนการทุกกระบวนทุกขั้นตอนนำไปสู่ความชัดเจน ว่าจะไปทางไหน และเห็นชัดแล้วครับว่าใครทำ ผิดใครทำถูก เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วที่ผ่านมาเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่า มันมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งพยายามเหลือเกินที่จะใช้ความคลุมเครือ ในการบั่นทอน เช่นใช้คำว่าปฏิรูปแล้วบอกว่าไม่ใช่การล้มล้างนี่ก็คือความคลุมเครือ ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วแน่นอนคุณบอกว่าคุณปฏิรูปแต่ความจริงพฤติกรรมคุณคุณมันคือล้มล้าง อย่าเอาแค่ตัวอักษรมาอธิบาย ได้ยินมาบ่อยครับไอ้ประเภทเล่นคำแบบนี้ครับไม่ได้ทำมิได้ทำผิดกฎหมายแต่ทำในสิ่งที่กฎหมายห้ามพูดมาได้ยังไง แม้กระทั่ง ทุจริตโดยอะไรนะโดยบริสุทธิ์อะไรทำนองนี้แหละครับมันมันเริ่มเกิดตั้งแต่สมัยคุณทักษิณละ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า วิธีคิดแบบนี้มันใช้ความคลุมเครือ และกระบวนการเดิน ของฝ่ายที่ต้องการจะแซะสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ใช้ความคลุมเครือเป็นเครื่องมือ ในการขับเคลื่อนเพื่อเป้าหมายของตัวเองมาตลอด ผมก็เลยมองว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินแบบนี้มาเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างชัดมากขึ้นแล้วเห็นเลยว่ามันคืออะไร องคาพยพอื่นๆเนี่ยเขาจะได้ดำเนินการได้อย่างถูกต้อง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตัดสินคดีครั้งนี้ ไม่ใช่ยื่นมาวันนี้ตัดสินพรุ่งนี้ไม่ใช่ยื่นมาเดือนที่แล้วตัดสินเดือนนี้ผ่านกระบวนการในการที่จะแสวงหาข้อเท็จจริงเป็นปีนะครับ เพราะคดีนี้ตั้งแต่การชุมนุมที่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต มันผ่านกระบวนการในการเก็บข้อมูลมาตลอดเวลา และยิ่งฝ่ายของ ผู้ที่ถูกกล่าวหาณตอนนั้นซึ่งตอนนี้ตัดสินแล้วเป็นผู้ที่กระทำผิดเนี่ย ก็ได้รับเอกสารได้รับการติดต่อจากศาลตลอดตามกระบวนการอย่างถูกต้อง ให้มาแก้ไขให้มาชี้แจงให้ส่งเอกสารไปชี้แจงในสิ่งที่ถูกกล่าวหา หนึ่งปีเต็มๆเพราะฉะนั้นการที่จะมาอ้างว่านำพยานมาสืบแล้วไม่ยอม ให้พยานเข้าสืบโดยไปนำอสศิวรักษ์มานั้นจึงเป็นการพูดที่จงใจจะเอามาสร้างความคลุมเครืออีกแล้ว ใช้ความคลุมเครือซึ่งคอนเซปต์ความคลุมเครือเนี่ยมาจากสไตล์ของคุณปิยบุตรนั่นแหละ คุณปิยบุตรน่ะ ชอบที่จะเน้นความคลุมเครือใช้ภาษาที่คลุมเครือเพื่อให้ตัวเองรอดพ้น จากการถูกดำเนินคดี เด็กๆที่ถูกหลอกใช้เนี่ยผมว่าน่าสงสาร เพราะอนาคตของเขาคืออะไร ผมเคยพูด เคยเขียน ในโซเชียลหลายครั้งว่า มันยิ่งใหญ่มาก เวลาขึ้นเวที มันดูมีศักดิ์ศรียิ่งใหญ่เหลือเกินเวลาขึ้นปราศัย แต่มันจะเงียบเหงา มันจะหดหู่มันจะวังเวง เมื่อวันที่ไปขึ้นศาล แล้วมันจะวังเวงยิ่งขึ้นเมื่อตอนถูกดำเนินคดี และมันจะหมดสิ้นทุกอย่าง ในอนาคตข้างหน้า ก็ได้แต่เตือนมาตลอดซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่า เขารับฟังเขาคิดไหมผมถึงบอกไงครับว่าวันนี้การที่ผมทำไลฟ์แบบนี้แล้วมีฝากฝั่งที่คิดตรงกันข้ามกับผมคิดตรงกันข้ามกับแฟนคลับอาจารย์จักรเข้ามาฟังเนี่ย ผมถึงชอบไงฮะ อย่าไปโต้เถียงเขาจนเขาไม่เข้ามานะครับอย่าไปทำอย่างนั้นเพราะนั่นคือการทำบาป เราควรทำคือให้เขาเข้ามาฟังเราเยอะๆ เขาจะได้คิดได้เขาจะได้มีสติ เพราะฉะนั้นให้เขาเข้ามาเยอะครับผมถึงต้อนรับทัวร์เสมอนะครับทัวร์ไหนจะมาลงเชิญเลยครับผมอยากให้มา เพราะผมมีความเชื่อว่าจิตใจที่บริสุทธิ์ของเราที่ให้เขา มันจะเป็นเกราะป้องกันเราที่ดีที่สุด ไม่ได้ไปทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครอย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกับใครเราพูดข้อเท็จจริงไป ดูสิครับคนที่ต่อสู้ดิ้นรนทุกอย่างไล่เลียงกันมาเลย อยู่ในเรือนจำมีคดีกันเป็นสิบสามสิบคดีและปิยบุตรมีอะไรไหม ไม่มีคดีแม้แต่คดีเดียว ไอ้คนที่ยุยงส่งเสริมคณาจารย์ทั้งหลายมีคดีไหมก็ไม่มีหรอกครับ แต่ตอนนี้คนที่ยุยงส่งเสริมพวกคุณนั่นแหละเขากำลังกลัวการซัดทอดของพวกคุณ เขากลัวว่าคุณรุ้ง จะซัดทอดว่าเอกสารสิบข้อที่อ่านบนเวทีนั้นใครเป็นคนส่งเดี๋ยวมันจะสืบทอดไปใครเป็นคนเขียน มันคือเครือข่ายซึ่งทำความผิด เขากลัวครับ เขากลัวด้วยซ้ำไปว่าณวันนี้ ซึ่งฝ่ายรัฐฝ่ายที่มีอำนาจตามกฎหมายเนี่ย เขาก็กำลังเสาะแสวงหาข้อมูลการวิ่งการไหลของเงินที่อยู่ในบัญชีของตัวคนที่เป็นตัวละครในการขับเคลื่อนรวมทั้งคนอื่นๆที่อยู่ในเครือข่ายนั้น มันจะเห็นเส้นทางการเดินของเงินครับ ในขณะที่คนที่ขึ้นเวทีปราศัยยังไม่มีอาชีพ ยังไม่มีธุรกิจ มันจะเห็นเขาว่าเงินในบัญชีมีเท่าไหร่ มันมาจากไหน แล้วมันจะค่อยๆสาวไปเรื่อยๆ เขาบอกว่า พวกโจรทั้งหลายมักทิ้งร่องรอยไว้เสมอ ไม่มีทางที่มันจะไม่ทิ้งร่องรอย ในฐานะที่ผมเรียนนิติวิทยาศาสตร์มาถึงสองหลักสูตร คือหมายความว่าเรียนตอนเทคนิคการแพทย์ด้วย เรียนทั้งนิติศาสตร์ด้วย มันต้องทิ้งร่องรอย แล้วมันสืบได้ ยิ่งสมัยนี้ยิ่งสืบง่ายเลย ให้คนที่อยู่เบื้องหลังตอนนี้ผวาครับ คนที่ตอนนี้ผวาที่สุดเนี่ยกลับไม่ใช่รุ้ง ไม่ใช่ไม้ ไม่ใช่อานนท์ แต่ผมคิดว่าเป็นคนที่เป็นเจ้าของทุน เจ้าของความคิด และคนที่ให้การสนับสนุนต่างหากที่เขากำลังหวาดผวาที่สุด เขากำลังกลัวที่สุด มันจะค่อยสาวไปเรื่อยๆ และเห็นอะไรไหมครับที่อยากจะเตือนก็คือ สิ่งที่ทำณวันที่ทำเนี่ยมันไม่มีอะไรหรอกครับ พูดไปเลยครับ คุณด่าไปเลยครับ คุณเผาไปเลยครับ คุณทำเลยไปเลยครับ แต่สุดท้ายยุคสมัยมันก็มีกล้อง มันมีการเก็บวิดีโอไว้ตลอด ทุกอย่างจะเก็บเป็นหลักฐาน แล้วมันจะค่อยๆดำเนินคดี เห็นไหมครับ ตั้งแต่พันธมิตร กี่ปีมาละ นปชกี่ปีมาละ กปปสกี่ปีมาละ คดียังไม่จบเลย ยังไม่จบเลย จนบางคนกำลังจะแก่ตายอยู่แล้วเนี่ย ยังต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันอยู่คดียังไม่จบเลย แล้วเด็กๆที่หลอกเขาที่ถูกหลอกใช้แบบเนี้ย คุณลองคิดถึงอนาคตสิครับ สมมุติว่าคุณเรียนจบ คุณจะไปทำงานที่ไหนล่ะครับ ขณะที่คุณต้องยังขึ้นคดีอยู่ ไปขึ้นศาลอยู่ มีคดีเป็นหางว่าว ซึ่งวันนี้ยังไม่จบที่คดีศาลชั้นต้นเลย ไหนจะอุทธรณ์ไหนจะฎีกา ไปทำงานเสร็จ เขาอาจจะรับคุณเข้าไปทำงาน แต่คุณต้องลางานตลอดเพื่อจะไปขึ้นศาลต้องโน่นต้องนี่ ขณะที่มีคดีคุณก็คงไม่มีเวลาจะมามีสติในการทำงาน บริษัทไหนเขาจะรับนะครับ หรือคุณมองว่าเงินในบัญชีที่คุณมีอยู่จากการไหลเข้ามาของเงิน จะสามารถดูแลคุณได้ ไม่มีทาง และเส้นทางอนาคตของคุณก็จะค่อยๆแคบลงเรื่อยๆ เพราะมันทำอาชีพอื่นไม่ได้ มันก็จะวนอยู่แค่เป็นนักเคลื่อนไหว เดี๋ยวก็โดดไปอยู่ เอ็น จี โอ ไปอยู่พรรคการเมืองโน่นนี่นั่น ผมเป็นห่วงคุณจริงๆนะ และผมก็รู้สึกว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเป็นคนที่โหดร้าย โหดร้ายจริงๆครับ ทำเพียงเพราะ ความปรารถนาอำนาจของตัวเอง โดยไม่สนใจอนาคตของลูกหลานคนอื่นเขา ปั่นกระแสตลอดจนบัดนี้ยังไม่เลิกที่ปั่นกระแสเลย แล้วก็บิดเบือนข้อมูล บิดเบือนข้อเท็จจริงเอามาดัดแปลงนู่นนี่นั่น และคนเดี๋ยวนี้ยิ่งอ่านหนังสือน้อยอีกเพราะอ่านน้อยอีกแล้วพยายามไปฟังคนที่ผิดอีกเหมือนกับที่ผมเคยพูดมา สองสาม วันก่อนว่า แล้วอ่อนโฟกถึงบอกกับตัวเองที่เป็นสามเณรที่สึกออกไปบอกว่ามาตาสว่างตอนที่ได้ฟังคลิปได้ฟัง YouTube ของ สมศักดิ์เจียมแค่นั้นก็น่าเศร้าใจแล้วครับ มันคือภาษาโบราณที่บอกว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว ภาษาทางธรรมบอกว่านี่คือความโง่ คำว่าโง่หมายถึงว่า ไม่รู้ความจริง มันมีอคติอยู่ไง นะฮะ จึงทำให้เราได้เห็นเลยครับว่าถ้าเป็นอย่างนี้อยู่ในการเมืองเนี่ย ฝั่งนู้นกำลังมองว่าการตัดสินของศาลจะทำให้เกิดความวุ่นวายเกิดความ เรียกว่าเดือดร้อนเกิดปัญหากับประเทศชาติแต่ผมกลับมองว่าการที่ศาลตัดสินชัดเจนแบบนี้ทำให้เราสามารถรู้ได้เลยว่าใครผิดใครถูกและบ้านเมืองจะต้องดีขึ้นครับ เพราะคนผิดก็ต้องไปสู่กระบวนการมันชัดเจน ทำอะไรแบบนี้คือผิดคือผิดอันนี้ถูกคือถูกชัดเจนไม่ใช่มาอ้างว่าเป็นการชุมนุมด้วยมือเปล่ามาด้วยความสงบมาเฉพาะเรื่องของมันสมองกับเรื่องของอุดมการณ์ทั้งที่ความจริงมันไม่ใช่ จะได้เลิกคลุมเครือสักทีว่าการเผาพระบรมฉายาลักษณ์ก็แค่เผารูป มันมีคุณค่าทางจิตใจไง มันชัดนะผมว่า ผมจึงมองว่าการตัดสิน ครั้งนี้ของศาลรัฐธรรมนูญ เป็นจุดเริ่มต้น ที่ดีในการจะนำไปสู่ การชำระสะสาง ทุกอย่างให้มันชัดเจน เราจะได้อยู่กันได้คนดีคนทำถูกจะได้อยู่ได้อย่างมีความสุขไม่ใช่ว่าคนทำดีคนทำถูกถูกมูลลี่จากอีกกลุ่มหนึ่ง ใครคิดไม่ตรงกับตัวเอง ถูกชี้นิ้วว่าเป็นสลิ่ม ถูกชี้นิ้วว่าเป็นไดโนเสาร์ ประชาธิปไตยคือต้องคิดเหมือนเขาเท่านั้นเหรอ อย่างนี้เหรอครับ ใช่เหรอครับ นี่คือนี่คือสิ่งแบบนี่คือสิ่งที่มันเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นผมเองเนี่ย ผมผมคิดว่า การตัดสินครั้งนี้เนี่ย เราค่อยๆไปอ่านทีละประเด็นนะ แล้วขอให้ทุกคนไปอ่านคนที่สงสัยและอยากรู้เนี่ยค่อยๆอ่านบนฐานของกฎหมายมหาชน ค่อยๆอ่านบนฐานของเรื่องที่เรียกว่า เป็นการกระบวนการไต่สวนไม่ใช่การกล่าวหาโอเคไหมโอเคนะไปอ่านให้ดี เอาละครับวันนี้ขอบคุณสำหรับ ดวงดาวที่ให้มาห้าสิบดวงนะครับขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ตามรายการมานะครับช่วงนี้ผมอาจจะพูดถึงประเด็นนี้บ่อยขึ้นเพราะว่าเห็นแล้วมันหดหู่ใจ นะครับและยังอย่างที่มาเจอเรื่องของเลขาธิการพรรคมาพูดแบบนี้อีก ผมไม่ได้รู้จักเลขาธิการพรรคเลยนะผมก็ผมก็เพิ่งจะเห็นแวบๆและก็เลยจำชื่อไม่ได้ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับแต่ชี้ให้เห็นว่าพรรคการเมืองถ้าทำแบบนี้โอกาสสูงมากที่พรรคการเมืองจะถูก ดำเนินคดีด้วยนะครับเพราะว่าคุณกำลังส่งเสริมในเรื่องของ แนวทางที่จะนำไปสู่การทำลายล้าง หรือการ ทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นเสาหลักของระบอบประชาธิปไตยอย่ามั่วนะครับอย่ามั่วว่าแตะต้องพระมหากษัตริย์ไม่ได้ แล้วมันจะเป็นปัญหาที่สเปะสปะกันไปใหญ่คืออย่างนี้นะครับอธิบายก่อนนะ ล้มล้างระบอบการปกครองนะครับที่โดนเนี่ยคือล้มล้างระบบการปกครอง เพราะอะไรเพราะระบอบการปกครองของเราคือประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมันเป็นประโยคตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์มันก็คือการทำลาย ระบอบการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นะครับยิ่งถ้าคุณไปฟังเลขาธิการพรรควันนี้พูดนะครับว่าต้องมีการปฏิรูปต้องการเปลี่ยนแปลงจะได้มีพระมหากษัตริย์ภายใต้ประชาธิปไตยแบบใหม่ ลองไปค่อยๆจับถอดถอดความเลยครับก็จะรู้ว่า เอ๊ะหรือเป้าหมายสูงสุดแล้วเขาไม่ต้องการให้เป็นแบบเดิมเขาจึงจะขุดรากถอนโคนเอาละครับวันนี้ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการขอบคุณแฟนรายการขอบคุณทั้งผู้ที่เห็นต่างนะครับด้วยความเคารพด้วยความชื่นชมทุกคนนะครับเข้ามาฟังกันบ่อยๆนะครับแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน ที่ยัง เข้ามาติดต่อติดตามกันอยู่พรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แคว้นแดนดินที่นี้ พื้นดินป่าร้าง หนาวแล้งดินร้าวลาง ท้อ จนใจเจียนขาดแล้ว พระองค์ทรงผ่านพบ หนำพระทัยดังน้ำทิพย์ปริบโปรยฟื้นดินดานแหล่งน้ำไม้งามเต็มป่าไม้ นำราชพาพ้นภัย ซึ้งพระคุณเย็นสิรา พระจอมคนแห่งฟ้า ทุกราชคือทุกใน พระไทย แม้ เจ็บหรือเหน็บหนาว หรือเหงื่อหยดย้อย ไม่เคยทอดถอนใจ ทุกลมหายใจแห่งรัก ไม่เคยจะหยุดพัก เพื่อปวงชนสุขล้น ทาง สุขใจ